สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บอยู่กับเสกับโต้งอีกแล้วนะฮะ และนี่คือรายการ
เสียกะตังแน่นอน
ใช่ มีตังไว้เราต้องพาทุกคนมาเสียกระตังนะฮะ
อืม
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดอะไรจ๊ะ
ลพบุรีครับ
ด้านหลังของเราตอนนี้นะฮะ ก็คือวิวของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทุกคนเป็นเขื่อนที่ใหญ่มากเลยนะฮะ นี
โอ้กว้าง่มากกว้าง
ถ้าเกิดเพื่อนๆขึ้นมาบนบริเวณเขาพระยาเดินธงเนี่ยก็จะได้ชมวิวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แบบเต็มตาแบบนี้เลย และนอกจากตรงจุดนี้นะฮะจะเป็นจุดที่เราสามารถชมวิวเขื่อนได้อย่างสุดลูกหูลูกตาแล้วนะครับ ที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่เหมาะสำหรับการมาชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าด้วยอ่าแล้วบรรยากาศรอบตัวเนี่ยเราสามารถมองเห็นวิวได้กว้างถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยทีเดียวละฮะ และจะบอกว่าในละแวกเขื่อนป่าสักเนี่ยเขามีบ้านไร่บ้านสวนอันแสนเงียบสงบซ่อนตัวอยู่ อ่าอยากรู้ไหมว่าจะสงบแค่ไหน
หรอ อยากรู้มากเพราะปกติแล้วก็
อืม
สงบอยู่แล้ว
อืม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาความสงบสุขที่เรียบง่าย หลีกหนีจากแสงสีเสียงและความวุ่นวายอ่าถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ตามไปดูกันใน อี พี นี้เลยจ้า ลงจากเขาพระยาเดินธงนะครับ เราพาเพื่อนๆอ้อมไปที่อีกฟากฝั่งหนึ่งของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่นี่แหละครับ ที่มีบ้านสวนอันแสนสงบซ่อนตัวอยู่ ที่เราจะพาเพื่อนๆมาค้นหาคำตอบกันใน อี พี นี้ครับ นี่ ถึงแล้วนะฮะกับบ้านไร่เก้าสืบนะครับ ที่เราจะเข้าพักกันในวันนี้เป็นบรรยากาศบ้านสวนนอนท่ามกลางธรรมชาติชิลๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
อืม จะไม่ได้ยินเสียงรถเลยสักแอะเพราะอะไรไหมเพราะรถข้างนอกก็น้อยอยู่แล้ว
อืม นึกว่าเพราะเราดับเครื่อง
อ่า <laughs>
อ่ะพาเพื่อนๆไปดูบ้านกันดีกว่าปะปะไปดูว่าที่พักของเราในคืนนี้มีอะไรบ้าง
อืม
ได้ นี่ให้ดู surrounding ก่อนเราก็นอนกับ ต้นละหมากรากไม้แบบนี
เอ้อแล้วก็นี่ ที่เนี่ยน้องหมามาพักได้นะ
ใช่ใช่ก็มีค่าทำความสะอาดเล็กน้อยนะฮะหนึ่งร้อยบาท
อืม
บ้านเราเป็นบ้านสองชั้น แล้วก็คือต้องบอกเลยว่ามีบ้านแค่หลังเดียว
อืม
อันนี้เป็นโปรเจกต์เริ่มต้น เพราะว่าตอนนี้พี่เขากำลังทำบ้านเพิ่มเติมอยู่
อืมอยู่
อ่า โซนทางด้านซ้ายนี้ก็สามารถลงมาใช้ได้นะคุณ นี่ดูตรงนี้ก่อน อันนี้คือเหมือนแบบมานั่งกินข้าวนั่งเล่น พบปะพูดคุยเปิดเพลงอะไรอย่างนี้ได้เลย เป็นเหมือนแบบที่นั่งพักผ่อนจะแบบ
อืม อืม
enjoy หมูกระทงหมูกระทะอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชึบ อื ว้า
อ่า
ว
พอเข้ามาแล้วนะ เห็นในนี้ คือมันไม่มีอยู่แค่นี้มีสองชั้นด้วยกันนะ
อืม ใช่ มีบันไดอยู่ตรงด้านนี้นะฮะ
นะ เออ อุ้ย ตรงนี้อาจจะรกนิดนึง
<laughs> เพราะเราเอาของขนของเข้ามาแล้ว
ของเพราะเราวางแล้ว
จริงๆพี่เขาแต่งไว้สวยกว่านั้นนะมีแบบพัดลมรูปโลกอะไรอย่างนี้
จริงๆใช่สวยกว่านี้นะ อันนี้คือการใช้จริงแล้วเข้ามาได้สักพักหนึ่งแหละนะ
อืม อืม
นะ ก็มีโต๊ะให้ นะ Wi-Fi
ไม่ต้องกลัวสัญญาณไม่แรงอยู่อย่างนี้เลยนี่
อ่าอยู่ในบ้านเลยใช่ มีกระดาษทิชชู่ให้
อืม
นะอ่าเรามาดูนี่ นี่อันนี้คือรหัส Wi-Fi
ใช่
นะทุกคน แก้วมีให้
มีแก้วกาแฟแก้วน้ำเย็นพร้อม
เนาะ อ่าแก้ว เย้ น้ำสองขวด และอันนี้คือ
Welcome Fruit ส้มโอ
เอาเหรอ
Welcome Fruit ก็คือใช่ใช่แช่ไว้ในตู้เย็น
ของเราของเราใช่ไหม เอาเหรอ ก็คือส้มโอเหมือนแบบพี่ก็ทำให้แบบดีเลย
อ่ะก็อยู่ในตู้เย็นไปก่อน เพราะว่าคุณโต้งของเราไม่กินผลไม้ เพราะฉะนั้น เสร็จข้าพเจ้าสิจ๊ะ
เอออ่ะ ที่นี่มีเซอร์ไพรส์นะนี่
อืม
มีน้องๆหนูๆนี่ มีของเล่นนะจ๊ะ
อ๋อ เอ้ย มีกงมีการ์ด
เอ
เอ้ย มีนี่ด้วย
อให้ดูแค่นี้
อืม
ใครที่
ดูดวงชอบดูดวง
อ่าเทพธิยาพยากรณ์ มากันได้ นี่อะไรนี่อะไรอะไรมนุษย์หมาป่า
เกมหมาป่า อันนี้แบบการ์ดเกมที่เขายังไม่ได้แกะกล่องเลยอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้แก่
ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
My
จริงๆ ถ้ามากันหลายๆคนอันนี้สนุกมากบอกเลย
God อ๋อเหรอ
อืม
เห็นไหมมีไดให
อื้ ม
ผ้าเช็ดตั
ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าไม้ขงไม้แขวนมีพร้อม
ว ไม้แขวน ถังขยะโอ้ทุกอย่างแบบน่ารักน่ารักง่ายๆแอร์
นี่ แอร์ตัวใหญ่นะขนาดห้องเล็ก
เออใช่
อืม
เข้ามาห้องน้ำจ้ะ โหห้องน้ำเหมือนเข้ามาอยู่ในโลกเลยนะท่านผู้ชม
อืม
สว่าง ดูดีมาก
ใช่
นะ
สะอาดสะอ้านดี
ครบหมด
เครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ แชมพูหรืออะไรอย่างนี้มีให้นะขวดใหญ่เลย
ก็ให้ขวดใหญ่ไปเลยอ่าอาบกันให้ฉ่ำใจ
อ่านี่รองเท้า slipper เออจริงๆเนี่ยคุณจะใส่
อืม
เดิน
หรอ ไม่ต้องก็ได้มั้งอยู่ในบ้านแค่นี้
ในนี่ก็ได้
ตอนนี้อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเอ๊ะนอนยังไงอะนอนยังไง
อ้าวนอนยังไงขึ้นกระไดเลยจ้า
อ่าไปขึ้นกระได
อืม
แล้วนี่คุณชายเป็นคนกลัวกระได
เอ๊ะ ใช่
ก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบผู้สูงอายุก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่เนี่ยฮะกับที่นี่ แต่ว่าถ้าเกิดใจสู้ใจไหวนี่ไม่มีปัญหาเรื่องของการขึ้นลงบันไดอันนี้เรียนเชิญบ้านพักอันแสนสุขสงบ
อ่าก็นี้
อืม
เตียงง่ายๆเนาะ
อืม
อันนี้เขาคงเหมือนแบบเผื่อมีแมลง
อะไรอย่างนั้น
เกิดใครเปิดแล้วเหมือนแมลงเข้านู่นนี่นั่นก็กางมุ้งไป
อืม นี่เราจะบอกว่า ไม่ได้มีแอร์แค่ข้างล่างนะ ตรงโซนห้องนอนนี่คือติดแอร์ให้อีกตัวนะจ๊ะ
ติดแอร์ด้วย อืม
นี่อยู่บนผ้าม่านตรงนู้น จึ้งๆกันไปเลย
แต่จะบอกว่า แดดไม่ค่อยส่องเลยอ่ะ
ก็ต้นละหมากรากไม้ครึ้มขนาดนี้
หรือว่ามันเออเหมือนแบบ คือต้นไม้ประชิดบ้านเลยอ่ะท่านผู้ชม
อืม
แถมประชิดบ้านแล้วก็น้ำก็แทบจะประชิดบ้านด้วยเหมือนกันอ่า
น้ำประชิดบ้านอันนี้ไม่ใช่แบบเพิ่งมาใช่ไหม
เปิดมา ไม่ไม่ไม่รู้น้ำในประชิดบ้านเลยข้างบ้านเห็นไหม
อืม
อ่าจริงๆแล้วโซนข้างบนก็นั่งได้เหมือนกันนะ
อืม อ่าใช่แต่ว่าจริงๆตรงนี้ก็คือมันก็จะติดคอยแอร์อาจจะมีไอร้อน
เออแต่ก็นั่งได
อ่าแต่ก็มานั่งเอาวิวได้เนี่ย
้นั่งได้
ชมสวนอะไรอย่างงี้ไป
มองวิวสูงไปอะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดใครนี่นะก็คือพี่ก็บอกว่าอยากให้อาหารปลาไปให้ได้เหมือนกันนะ
อืม มีบ่อปลา อืม
เออดูดินี่คือแบบนี่ต้นไม้ประชิดบ้าน
แทบจะเอื้อมมือถึง
นี่ ต้นไม้ประชิดบ้านจะหาธรรมชาติอย่างนี้ได้จากไหน
ก็หาได้จากที่นี่ไงจ๊ะบ้านไร่เก้าสืบ
อืม
มากันได้นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเด็กๆมาด้วยก็ชาร์จเพิ่มไปที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทอ่า
อ่า
แล้วอีกอย่างที่บอกก่อนก็คือมันไม่ได้มากันได้แค่สองคนนะ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่ามามากกว่านี้อะไรเงี้ยสามคนสี่คนอะไรเงี้ยแจ้งเขาได้นะ เพราะมันคือการเหมาทั้งทั้งหลังอะทั้งสองชั้น พี่เขาก็จะเตรียมที่นงที่นอนแบบที่นอนปิกนิกปูเสริมให้ อาจจะปูชั้นบนหนึ่งคน ชั้นล่างนอนได้อีกสองคนอะไรแบบประมาณนี้
อืม
แต่ว่าวันนี้เราพาเด็กๆมาด้วยเพราะงั้นชั้นล่างเป็นที่ของเด็กๆจ้ะใครที่กำลังมองหาที่พักเล็กๆสงบๆหลบหนีจากความวุ่นวายนะฮะ แต่ยังได้บรรยากาศธรรมชาติบ้านสวน และที่สำคัญได้ฟีลอันแสนอบอุ่นเหมือนมาบ้านญาติ ต้องลองมาที่นี่เลยครับ กับบ้านไร่เก้าสืบที่จังหวัดลพบุรีฮะ
ต้นไม้เธอจ๋าอากาศบริสุทธิ์ฉันมาหาเธอแล้ว
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะทำกันได้ที่บ้านสวนนะฮะ นั่นก็คือการออกไปให้อาหารปลานั่นเอง
อืม
นี่
นี่พี่เขาเตรียมเตรียมรองเท้าให้แล้วนะ
เป็นรองเท้ากับอาหารปลาหนึ่งถังนะฮะนี่
อืม อือหือ
คุ้นเคยดีเลย เขาโตมากับบ้านบ่อปลา แล้วก็พี่เขามีนี่มาให้ด้วยนะ ต้องพ่นไหม ต้องทาปะ
ไม่ต้องก็ได้
โอเคอ่าซ้อมฝึกใช้ชีวิตในบั้นปลายนะฮะ เผื่อต้องเลี้ยงปลาปลูกพืชอะไรก็ว่าไป
เอางั้นเอาไป
เขาเหรอ
จะได้เอาไปซ้อม
เขาเป็นคนเลี้ยงเหรอ
อืมเอาไปพอบอกว่าซ้อมปุ๊บเลยส่งให้เลย
เผื่อแบบว่าหลายๆคนอยากจะมีชีวิตเขาเรียกอะไรอะ feel เกษตร เกษตรกรอะไรอย่างนี้ แบบหนีจากเมืองไปอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างนี้ไง
อืม มี
เปร
เป็น
บรรยากาศบ้านพี่เขาร่มรื่นดีเนาะ
นอนเป็นได้ อืม คือบ่อนี้ถูกต้องไหม
ใช่ใช่นี่แหละบ่อนี้แหละ นี่น้องมารอกันอยู่เต็มเลย เฮ้ยเหมือนรู้
เอ๊ะให้หมดเลยเหรอ เราเราเราไม่ต้องให้หมดแล้วกันนะ
อ้าวทำไมอ่ะพี่เขาอุตส่าห์พี่เขาเตรียมมาให้เต็มถังเลย
ไม่ชัวร์หรือเปล่า
เออ
เกิดให้หมดเดี๋ยวปลาตายนะ
ไม่ตาย มองไปนี่คือปลาอะไรสลิดหรือเปล่านะ
ไม่รู้ ปลาหมออะไรนี่ป่ะ
จะซ้อมทำเกษตรก่อนอื่นเลยไปซ้อมทำความรู้จักสิ่งมีชีวิตก่อนให้ไปก็คือไม่รู้ฮะรู้แต่เป็นปลา
อืม ไม่รู้จริง
อืม อ่ะเดี๋ยวไปถามพี่เขาตอนเย็นตัวเองคิดว่าปลาอะไร แต่ดูจากลายเขาว่า สลิดอ่ะเขาให้สลิด
ๆหรอ
อืมตัวเองให้ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ไม่รู้อะ ให้ปลาหมอปกติแล้วกันนะ
อืม ปลาหมอ
แล้วเราก็ไม่เคยเห็นปลาสลิด เหมือนแบบเป็นๆด้วยเคยเห็นแต่แบบว่าทีนึงก็หัวหายแล้ว
อืม
เห็นอีกทีก็อยู่ในจานแล้วถูกต้อง
นี่นะฮะ คนที่บอกว่าจะไม่ให้หมด
ตอนแรกกะว่าจะให้หมดไม่ถ้าเกิดว่า มันดูลอยๆหรืออย่างเงี้ยน้ำมันอาจจะนี่แต่นี่คือกินหมดจ้า กินหมดก็กินไปเลย
เดี๋ยวเราไป ดูคำตอบกันฮะว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร นั่งนั่งนอนนอนฟังเสียงธรรมชาติไปเพลินๆนะฮะ ก็ เย็นย่ำแล้วเปิดไฟแล้ว
อืม
นี่
สวยเลยนะ
อืมใครที่หิวที่นี่เขาก็มีบริการอาหารด้วยนะครับ ก็เลือกสั่งได้เป็นข้าวต้มข้าวผัดกะเพราหรือใครอยากจัดหนักหมูกระทะก็มีอ่าแต่ว่าอันนี้กินแบบเบาๆนะฮะ
อืม
ก็คือเป็นข้าวต้มอ่าหน้าตาน่าทานมากบอกเลย แล้วก็พี่เขาก็มีเป็นนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบซึ่งทำเองจากที่นี่เหมือนกัน
อ้าวเหรอ
อ่า เอาไว้ให้ลองชิมนะจ๊ะ อ่ะ เชิญตามสะดวกนะฮะ มื้อเย็นนี้กับวิวธรรมชาติอันแสนสวยงาม จะบอกว่า ข้าวต้มที่พี่เขาทำให้คือหมูเยอะมากนะฮะ แล้วก็ กลิ่นหอม แล้วก็นี่ใส่ผักเป็นแครอท ข้าวโพดถั่วลันเตาอะไรอย่างงี้นะ น่ารักดีนะฮะ กลิ่นหอมด้วย
อืม โอ้ย
อุ้ยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ นี่วันนี้พี่เขาเราส่งมาให้ด้วยนะ
นี่
ข้าวต้มอร่อยอย่างไรครับครับผม
จริงเปล่า <laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้พี่
ผมไม่ได้ปรุงเลยนะเนี่ย <laughs> อร่อยเลยครับ
ค่ะ
พี่ครับผมรบกวนถามอะไรอย่างหนึ่งผมอยากรู้ว่าในบ่อมีปลาอะไรครับ
ค่ะ มีปลานิลปลาทับทิมมีเยอะค่ะปลาจาระเม็ดพี่ก็จำไม่หมด
อ๋อ
<laughs> มีเยอะมาก
อ๋อ
งั้น มีปลาหมอไหมครับ
มีค่ะ
อุ้ย
แล้วก็มีปลา
อ๋อ
มีปลาสลิดไหมครับ
ตะเพียน ปลาสลิดไม่มีค่ะ
<laughs> อ๋อ
<laughs> น้องได้เดินไปถึงบ่อใหญ่ปะคะ
ไม่
บ่อใหญ่มีแบบตัวใหญ่อย่างนี้เลย
อ๋
อ๋
ใช่
อ
พรุ่งนี้เช้าเดินไปได้ค่ะ
อ อ๋อ
ได้ครับขอบคุณมากเลย
ครับผม
ทานให้อร่อย
นะครับ
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สรุป ปลามีเกือบสิบชนิดทายผิด
เออ อ๋ออื
<laughs> อันนี้ทายถูกอ่ะก็เพราะฉะนั้นนะฮะใครอยากมาใช้ชีวิต
ม
feel บ้านสวน อยู่แบบสงบสงบอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างงี้นะครับก็ลองแวะเวียนมาที่นี่ได้เนาะอืม
อืม
และตอนนี้มื้อเช้าของเราก็เสิร์ฟแล้วจ้า นี่มาพร้อมเลย เป็นข้าวผัดนะฮะเช้าวันนี้ แล้วก็จะมีปาท่องโก๋ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำเต้าหู้
อืม
ปิดท้ายล้างปากด้วยส้มโอนะครับผม
แล้วนี่คืออะไรที่เธอเลย
อันนี้ก็เป็นน้ำซุปเอาไว้ทานคู่กับข้าวผัดอะไรแบบประมาณนี้
อ๋อซุป
ก็เมนูอาหารที่นี่ก็จะเป็นแบบ homemade ก็คือพี่เจ้าของเขาก็เป็นคนทำเอง ให้เราทานกันอ่าแต่อาจจะยกเว้นปาท่องโก๋
อืม
<laughs> อืม มา ลงมือทานนะฮะ
นี่ตาตั้งโกมันเป็นแบบเซี่ยวๆอย่างงี้เพิ่งจะเคยเห็นนะปกติต้องแบบมาคู่
อืม คู่ อืม จริงๆจะบอกว่าหน้าตาอาหารเนี่ยก็จะเป็นแบบเบสิกข้าวผัดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอได้ทานกับบรรยากาศยามเช้าที่เป็นบ้านสวนเขียวๆเนี่ยมันดูกลายเป็นแบบมื้อพิเศษขึ้นมาทันทีเลยนะทุกคนเนาะ
อืม
เพราะปกติคือ ถ้าคนที่ทำงานในเมืองอะไรเงี้ย วิวแบบนี้มันไม่ค่อยได้เห็น อืม ทานแล้วนะครับ อืม อืม ฟิน
อืม
อ่ะ มาคุยกันหน่อยดีกว่า สองวันหนึ่งคืนที่มานอนพักที่นี่เป็นไงบ้างฮะคุณโต้ง
ก็มาสัมผัสกับธรรมชาติเนอะ
อืม
ต้องนึกถึงจังหวัดนี้จริงๆไม่ว่ารถเลิศนู่นนี่นั่นอืมขนาดรถข้างนอกยังน้อยเลยอ่ะ
จริง เสียงรถไม่ได้ยินนะเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะเราไม่ได้สตาร์ทรถ ไม่ใช่สิ <laughs> เพราะมันเหมือนแบบ ออกมาอยู่แบบหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองจริง
อืมถ้าจะหาความเป็นธรรมชาตินึกถึงที่นี่
ๆ อืม ก็ใครมีเวลาว่างสั้นๆนะฮะ แค่เสาร์อาทิตย์นะ ก็ลองแวะเวียนมาที่นี่กันได้กับบ้านไร่เก้าสืบ สำหรับใครที่อยากได้บรรยากาศแบบนี้นะฮะ ช่วงนี้พี่เขายังเปิดให้บริการเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะจ๊ะ อาจติดต่อกันมาได้ตามเพจ Facebook ด้านล่างนะครับ ที่สำคัญก็คือไม่ได้มาได้เฉพาะครอบครัวที่เป็นคนนะ ใครมีน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างงี้นะครับ ก็สามารถพาเขามาพักผ่อนที่นี่ได้เช่นเดียวกัน อืม เพราะนี่เขาบอกเป็นปณิธานของที่นี่เลยนะ ก็คือแบบว่าคำว่าครอบครัวไม่ได้จำกัดแค่แบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรอย่างงี้นะฮะ เขาเซตไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะมีกระตงกระต่ายอะไรก็ตามเนี่ย ที่ อย่าทิ้งเขาไว้บ้าน ถ้าไปเที่ยวต้องไปเป็นครอบครัวก็คือต้องพากันมาให้ครบประมาณนี้ อ่า และนี่ก็คือเสียกระตังกับเสียกระโต้งใน อี พี นี้นะฮะ ถ้าอยากรู้ว่า อี พี หน้าเราสองคนจะพาคุณไปเสียกระตังที่ไหนต้องทำอะไรกันบ้างครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
อืม
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
อืม เดี๋ยวเราขอทานมื้อเช้ากันก่อนนะครับ ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย ยังไม่ชินกับบันไดอีกเหรอ
คนกลัวบันไดมากเลยนะครับไม่แค่ไหน
อ๋อ อ่ะ อืม อือหือ นี่จะวันกลับแล้วนะ
โอ้ โอเค
ฉันไม่เคยรวยมันก็เลยไม่เข้าใจ